ว้าวสวัสดีครัั
สวัสดีคร บ
บวันนี้พ่อเนทกับ
น้องดิฟฟี่
ก็มีมายากลมาเล่นให้ทุกคนดูกันอีกแล้วครับวันนี้พ่อเนทมีเชือกนะ เชือก มัดกันเป็นวงกลมครับทุกคนพ่อเนทจะมาพันใส่แขนแล้วจะเสกให้มันหลุดออกมาครับเหมือนอย่างที่พ่อเนทเล่นไปตะกี้เลยนะนี่นะทุกคนม้วนเข้าไป
ใช่
ฟึบก็พันใส่แขนมัดใส่แขนแล้วครับโอ้มันกุยเพียง หลุดออกแล้วครับทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับมายากลนี้
รู้
มีใครอยากได้ไปเล่นกับ
พี่ป้านากับลูกกับหลาน
พี่ป้านาอากับลูกกับหลานหรือเปล่าครับเดี๋ยววันนี้กับน้องดิฟฟี่มาเฉลย ให้ทุกคนดูกันเลยแล้วกันเนาะดูดีๆนะครับทุกคนดูตามดูแล้วทำตามก็ได้เลยนะ แบบแรกเราเอาแขนเข้ามาครับ
ใช่
แล้วเราก็วน
วน
อย่างนี้ครับปึ๊บให้มันพันแขนลักษณะนี้นะพอเสร็จมาปึ๊บ ดูมือตรงนี้นะแล้วก็เอามาช้อนกลับ แล้วก็สอดมือเข้ามาอย่างนี้นี่ครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับทุกคน แล้วก็จะดึงเลยทีนี้เราก็ดึงขึ้นเลยนะ
ดึงขึ้นเลย
ฟึบมันก็จะหลุดเลยเป็นไงบ้างครับถ้าใครชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดิฟฟี่ทุกๆคลิปด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย